สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่ตี๋ตี๋นะครับ เป็น IFBB Pro รุ่น Men Physique นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับพี่ตี๋เรื่องสารอาหาร หรืออาหารแล้วกันที่หลาย ๆ คนสงสัยว่ามันต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ เอ้า carb กินแล้วอ้วนจริงไหม มาแล้วนะครับทุกคนเนยอัลมอนด์รสช็อกโกแลตที่ทุกคนรอคอยนะครับ ความหวานจากในนี้เนี่ยเราใช้น้ำหวานจากดอกมะพร้าวนะครับ ซึ่งค่า GI ต่ำไม่ต้องกลัวความอ้วนนะครับ อันดับแรกผมถามพี่ตี๋ก่อนว่าในช่วงที่เราแบบเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วกันเพิ่มกล้ามเนื้อในแบบที่ไขมันไม่ได้เยอะไขมันค่อนข้างต่ำเลยแหละ
ครับ อืม
พี่ตี๋ให้ความสำคัญระหว่าง5หมู่พี่ตี๋ให้สำคัญอะไรมากที่สุด
เอาปริมาณจำนวนนะจริงๆมันสำคัญเท่ากันหมดแหละแต่ถามว่ากินเข้าไปเยอะสุดคือคาร์โบไฮเดรต
ครับ ครับ คาร์โบไฮเดรต
ใช่
อ้าวอย่างนี้ก็ขัดกับทฤษฎีที่คนปกติเขากลัวนี่ที่บอกว่าคาร์โบไฮเดรตทานแล้วอ้วนมันจะกลายเป็นน้ำตาลไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเราต้องเข้าใจกระบวนการก่อนว่าเราอยู่ในโหมดไหน
ครับ
ถ้าเราอยู่ในโหมดที่เขาเรียกว่าสร้างกล้ามเนื้อหรือเขาเรียกกันว่า bulking นะ
ครับ
ที่ทุกคนรู้จักกันอะร่างกายเราก็ต้องการพลังงานเข้าที่เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็พลังงานหลักเลยก็คือที่นำไปใช้ได้เลยร่างกายนำไปใช้ได้เลยก็คือคาร์โบไฮเดรต
ครับ
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยคาร์โบไฮเดรตมันเป็นพลังงานหลักทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบการให้พลังงานช่วยป้องกันกล้ามเนื้อสลาย
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยทำให้เราแบบหลายหลายคนอาจจะคิดแค่ว่าโปรตีนน่ะทำให้มัน recovery ฟื้นฟูอย่างจริงคาร์โบไฮเดรตมันก็ทำให้ช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวได้ดีนะครับ recovery ได้ดีเหมือนกัน
ครับ
ใช่
แล้วมันทำให้ซ้อมได้หนักขึ้นเลยไหมพี่
โอ้แน่นอนถ้าเกิดพลังงานเข้าเยอะนึกออกปะเราก็พลังงานออกเยอะ
กลับกันถ้าผมทานคาร์โบไฮเดรตต่ำโปรตีนสูงผมจะสามารถซ้อมได้เข้มข้นแล้วแบบหนักเหมือนคนที่กินคาร์โบไฮเดรตสูงไหม
อืม อืม ก็อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้คือโปรตีนอ่ะมันไม่ใช่เป็นแหล่งพลังงาน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกแยะถูกว่าถ้าในกรณีที่ไข่พูดเมื่อกี้ว่าคาร์โบไฮเดรตต่ำโปรตีนสูงอันนี้มันอยู่ในช่วงที่ diet cutting
ครับ
เราต้องการที่พลังงานเข้าน้อยแล้วเราใช้ออกไปให้เยอะ
ครับ
ใช่แต่ถ้าอยู่เราอยู่ในช่วงสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญที่สุดเลยการที่เราจะมีแรงฝึกในการฝึกยืนระยะในการฝึกได้เนี่ยเราก็ต้องมีพลังงาน
ครับ ครับ
หลักที่เราสามารถที่จะแบบแล้วก็เยอะด้วยที่มันเป็นคือเราต้องเข้าใจว่าการที่ ร่างกายมันจะสร้างกล้ามได้เนี่ยมันต้องมีพลังงานที่มันเหลือล้นมากเพราะว่าร่างกายคนเรามันมีการสึกหรอทุกวันร่างกายเราใช้พลังงานขับรถเดินความเครียดอายุมวลกระดูกที่มัน แก่ขึ้นทุกวันถูกไหม
อืม ครับ
ใช่ฉะนั้นเราต้องกินพลังงานเข้าไปให้มันเหลือมากเพื่อจะเอามาสร้างกล้ามเนื้อ
แต่ต้องเป็นพลังงานสะอาด
ใช่ถูกต้องใช่ใช่
ใช่ไหม อย่างนี้แสดงว่าคนที่บอกว่าเอา bulking ผมเน้นเพิ่มน้ำหนักครับกินอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
อืม อืมไม่ได้เพราะว่าถ้าเรากินพวกแบบพวก junk food อะไรพวกเนี้ยมันจะได้ fat ไม่ดีพอได้ fat ไม่ดีเนี่ยมันทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงด้วยนะการที่ร่างกายที่เราอย่างนี้หลายๆคนรู้เนี่ยหรือหลายคนอาจจะไม่รู้การที่ร่างกายที่มี
อืม
fat หน้าท้องเยอะเนี่ยระดับฮอร์โมนเพศก็จะต่ำด้วย
อื
ใช่ซึ่งฮอร์โมนเพศเนี่ยมันเป็นตัวแปรทุกอย่างเรื่องของ
ม
Strength ความแข็งแรงเรื่องของการย่อยสลายโปรตีนการ recovery ทุกอย่างความที่เป็นแมนผู้ชายพวกเนี้ยมันจะ
อืม
ถูกขับด้วยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
เซ็กด้วย
ถูกต้องถ้าพูดถึงว่าถ้าไขมันหน้าท้องเราน้อยฮอร์โมนเพศเราจะเยอะ
การนอนหลับด้วย อื
ใช่
แล้วสำหรับอ่ะผ่านเรื่องคาร์โบไฮเดรตไปแล้วอย่างนี้หลายคนฟังพี่ตี๋นะคงไม่ต้องกลัวคาร์โบไฮเดรตนะแต่ผมย้ำนะว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดี
อืม ครับครับ ครับ
ถ้าคาร์โบไฮเดรตที่ดีอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็ Google นะก็มีข้าวมีมันมีอะไรพวกเนี้ย
แต่อย่างที่บอกเนี่ยครั้งนี้เราต้องดูตัวเองด้วยว่าเราอยู่ในโหมดไหนนะครับใช่ใช่
อืมครับ แล้วอย่างนี้ล่ะถ้าสมมติว่าหลายคนชอบถามมากเลยพี่ครับผมควรจะกินโปรตีนเท่าไหร่ต่อน้ำหนักตัว
เอาแบบ maintain คือการรักษาสภาพก็1กรัมต่อหนักตัว1ปอนด์คือต้องนับเป็นปอนด์
หนึ่งกรัมหนึ่งกรัมต่อ1ปอนด์นะครับไม่ใช่1 กิโล
ใช่ใช่สมมุติว่าเราหนัก200ปอนด์แล้วก็โปรตีน intake ต่อวันก็200กรัมง่ายๆหลักการง่ายๆแค่นี้
200 ครับแล้วถ้าเป็นช่วงที่แบบเพิ่ม
ช่วงเพิ่มก็ 1.5 ช่วงลดก็ 1.5 หรือ2ก็ได้ใช่โปรตีนต้องสูงตลอด
อืม ครับ
ใช่
แต่ที่สำคัญคือถ้าช่วงที่แบบเพิ่มควรจะกล้ามเนื้อ
ใช่
คาร์โบไฮเดรต
ถูกต้องคาร์โบไฮเดรตจะสูงกว่า
อืแล้วมันจำเป็นไหมมันที่แบบว่าเขาบอกว่าอยากกล้ามใหญ่เร็วต้องกินอกไก่
คือกล้ามใหญ่เร็วเนี่ยมันหลายปัจจัยอ่ะคือบางคนที่เขาเป็นพวก
อืม
hard gainer คือแบบเพิ่มหนักยากอะไรพวกเนี้ยก็ต้องกิน fat ที่ดีเข้าไปเยอะด้วย
อืม
ใช่นอกจากคาร์โบไฮเดรตสูงแล้วเนี่ยกิน fat ที่ดีเข้าไปเยอะด้วยเพื่อการกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพื่อได้แคลอรี่รวมในแต่ละวันสูงเพราะว่าเราลองนึกว่าต้องเข้าใจว่าคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเนี่ยอัตราส่วนแคลอรี่มันเท่ากัน
ครับ ครับ อ่าครับ
4แคลต่อหนึ่งกรัมใช่แต่อย่าง
อ่าตอนหนึ่งกรัมครับ
fat ที่ดีเนี่ยมันได้ถึง 9แคลอรี่ต่อหนึ่งกรัม
อืมครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เราต้องกิน fat ที่ดีเข้าไปเยอะด้วยความควรเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับผม
ถ้าที่ดีก็มาจากไข่แดงมาจากถั่วมาจากอะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่ใช่จากถั่วมาจากอะโวคาโดพวกแบบปลาแซลมอน
ครับแล้วผมมาเคยถามพี่ตีคือคำนี้พี่ตีอธิบายง่ายมากเลยนะจะเกิดอะไรขึ้นเอาภาษาบ้านๆเลยนะพี่
นะครับ อืม
ถ้าเกิดว่าผมซ้อมหนักแต่ผมกินไม่พอที่พลังงาน
อืม
มันใช้ไปอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ก็แน่นอนเรื่องของอันดับแรกเลยคือการฟื้นตัวมันก็ไม่ดีหลักที่สำคัญเลยที่เขาบอกว่า overtrain เนี่ยมันคือพลังงานน้อยเราฝึกเกินที่ร่างกายมันมีพลังงานที่เรามีพลังงานอยู่เนี่ยมันจะเข้าสู่ภาวะ
ครับ ครับ
overtrain แล้ว overtrain ก็จะเกิดการแบบ นอนหลับยาก recovery ฟื้นตัวไม่ดี
ครับ
นะการสังเคราะห์โปรตีนอะไรทุกอย่างมันก็ไม่ดีระดับฮอร์โมนเพศก็ drop เลยพวกเนี้ย
อืม
ใช่นี่คือภาวะ overtrain ที่เนื่องจากว่าพลังงานน้อยมากแล้วเราเหมือนเราใช้ร่างกายหนักเกินกว่าที่เรามีพลังงานอยู่ในร่างกายครับผม
อืมครับ แล้วมีศัพท์หนึ่งวันนั้นที่พี่ตีเขาคุยกับผมอ่ะเขาอธิบายง่ายมากนะ
ครับ อืม
เก็ตทุกคนเลยนะมันจะกินตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันจะเอากล้ามเนื้อเราไปย่อยไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือหลักการพูดง่ายๆว่า basic มันคือร่างกายของเราเมื่อใช้พลังงานออกไปแล้วร่างกายมันต้องการพลังงานกลับเข้ามา
อืม
ใช่แต่ในการเล่นกล้ามเนี่ยมันต้องเยอะมากเพราะว่ามันการเล่นกล้ามคือคุณไปกระตุ้นให้ระบบมันเสียหายอะให้แบบว่ามัน
อืม
breakdown แล้วคุณก็สร้างใหม่ขึ้นมาฉะนั้นมันต้อง เป็นพลังงานที่มันเหลือล้นมาก
ครับแล้วอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยบอกพี่ตีครับที่พี่ลงในโซเชียลเนี่ยว่ามื้อเช้าเนี่ยพี่กินซีเรียลทุกเช้าเลยทำไมพี่ถึงกินได้ครับไม่อ้วนเหรอ
ใช่ จริงๆอ่ะอย่างที่บอกเพราะว่าใน diet ยุคสมัยใหม่อ่ะ ดูในเรื่องของ nutrition fact อย่างเดียว
อ่าสารอาหาร
ใช่ดูสารอาหารดูโภชนาการหลักเลยแล้วเราก็จะแต่พื้นฐานเราต้องรู้เลยว่า Macro breakdown ต่อวันอะว่าร่างกายของเราในแต่ละคนอะน้ำหนักตัวอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องการสารอาหารเท่าไหร่แคลอรี่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าเรารู้ตรงนั้นอะเรากินได้ทุกอย่าง
เพราะว่าเขาก็มีบอกอยู่แล้วว่ามันให้ carb เท่าไหร่
แค่นั้นเองเลย ใช่ ถูกต้อง
มันให้โปรตีนเท่าไหร่อ๋อ
ใช่ใช่มันง่ายนิดเดียวแต่ถ้าบางทีเราไปกินอาหารที่เราไม่มี
อ่า
nutrition fact เนี้ยเหนื่อย มันจะแบบ
รถเข็นตามข้างทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ใช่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 
แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยคือตอนนี้เราอยู่ที่บูธฟิตเนสนะครับซึ่งข้างล่างเนี่ยเป็นร้านอาหารที่คุณผู้ชมเนี่ยถ้าใครมานะหรือจะสั่งกลับบ้านอ่ะคุณผู้ชมสามารถ custom อาหารได้เลย
ครับ
ซึ่งรับประกันได้เลยว่า clean เพราะว่าผมกับพี่ตี๋จะทานกันตลอดคือพี่ตี๋ก็เคยบอกผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมื้อหลังซ้อมเนี่ยสำคัญมาก
สำคัญที่สุด
เพราะสารอาหารมันจะเข้าไปแบบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยอาหารจะเป็นแบบไม่ใช่มีแต่อกไก่ใช่ไหมพี่จะเป็นแบบอาหารสไตล์แบบฝรั่งหรือไทยก็มี
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็สามารถ custom ได้ด้วย
ครับ
ว่าเราต้องการอะไรเท่าไหร่ไหนเอาข้าว300แล้วก็กุ้งย่าง200กรัม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เอา calamari ที่หนึ่ง
เพนเน่200กรัมครับแล้วก็
ซอสอาริเบต้านะ
ครับเนื้อสัตว์ผมเอาเป็นกุ้ง200ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่า อาหารที่เนี่ยคุณจะไม่เชื่อเลยว่ามัน clean และที่สำคัญเลยโคตรอร่อย ก็นี่มาแล้วนะครับพี่กินข้าวเท่าไหร่
300กรัมครับ
300
อืม
ตัวนี้เป็นกุ้ง
อ่า
อันนี้ย่างเดี๋ยวผมบอกให้นะโคตรอร่อยนะไม่ได้ย่างแบบนี่เขาปรุงมาแล้ว
อร่อย อ่า ใช่ใช่
แล้วอย่างอันเนี้ยคารามารีเนี่ยก็คือเหมือนปลาหมึกชุบแป้งทอด
ใช่
ทำไมพี่กินได้
อย่างพี่บอกพี่มีช่วง bulking อ่ะพี่มี cheat meal
อืม
วันละมื้อ ใช่จะไม่มี cheat day เพราะ cheat day พี่รู้สึกว่ามันพังเกินไป ก็มี cheat meal นิดหน่อยนะพี่ชื่นใจแล้ว
เอาพี่ชี้ทุกวัน
ทุกวันวันละมื้อ
แต่ที่ของพี่ก็คือประมาณเนี้ย
ได้นิดนึง ก็เหมือนไม่ cheat เลยนะจริง
แล้วผมรู้สึกว่าบางทีอะ cheat meal อะมันเครียดแล้วแบบกินแล้ว
ๆอืม
เราตุ้ม
cheat day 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 กินแล้วมันเครียดใช่
เออ cheat day อะ
ถูกต้อง
นี่บางทีสมมติเราไปกินพิซซ่ากินเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย
ผมพังมากนะทั้งวันนะ
ใช่ fat มันเข้าไปเต็มอะนะแล้วร่างกายมันแบบมันเครียดแล้วมันก็เก็บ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 
ใช่พังมากพังมาก ใช่จริง
พี่เป็นมาเมื่อก่อนครับแบบที่เราเคย cheat day อะ
ๆอืม
พอกินเสร็จสมมติกินวันอาทิตย์นะวันจันทร์แม่งรู้สึกผิดอีกจิตตกอีก
อืม นั่งผิดตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว
อืม
ใช่แล้วจะพังไปหลายวันเลยนะ
นอย
เหมือนแบบรู้สึกว่าเราเครียดด้วยเพราะว่าเราถูกกดดันมา6 วันเต็มอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืม
อืมแต่ช่วง diet อะมันจะไม่เหมือนกันแต่ bulking มันต้องมีอะไรที่แบบ ให้เรารู้สึกแบบว่าผ่อนคลายมากเพราะว่าอย่างที่พี่บอกกีฬาเนี้ยมันต้องอาศัยการยืนระยะยาวมากๆอะนึกออกปะต้องรู้สึกเราต้องรู้จักปรับไลฟ์สไตล์ให้มันใช้ชีวิตได้จริงมันถึงจะประสบความสำเร็จนึกออกปะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
เพราะผมยกตัวอย่างนะอย่างพี่ตี๋เขาทานสมมติ cheat meal อย่างเงี้ย
อืม อืม
เขากินแค่เนี้ยเขาก็จบแล้ว
แต่ถ้าเงี้ยสมมติพี่กินอันเนี้ย เราก็อิ่มแล้วนะ
ครับ
เรามากินอันเนี้ยเรากินไม่หมดด้วยซ้ำอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนแบบเราไม่ได้ซื้อเต็มที่อะไรเงี้ย
ครับ
เออความรู้สึกพี่แต่ว่าเราได้กินของที่เราอยากกินแล้วนะ
ครับ
เออ
อย่างพี่ตี๋อะบางมื้อเขาก็ไม่ได้กินข้าวขาวนะเขาก็กินเพนเน่กินอะไรพวกนี้แทนแต่ทีเนี้ยเขาก็ดู
ใช่ใช่สลับสลับ
nutrition อะว่าเอ้ยเพนเน่มันให้
อืม
carb เท่าไหร่มันต่างกับข้าวเท่าไหร่แค่นั้นเองครับคุณผู้ชม
ถูกต้อง ใช่ ใช่
อันนี้นะครับผมบอกเลยว่า อร่อยจัดอะแล้ว clean ด้วย
อืม
เพราะว่าผมบอกเลยว่าพ่อครัวที่บูธอะเก่งมากนะครับคือไว้ใจได้เรื่องความ
อืม
clean นะครับอันนี้พี่ตี๋ช่วยแนะนำหน่อย
อืม เพนเน่กับกุ้ง
ครับ
ซึ่งจริงๆก็หลังเล่นมาตอบโจทย์มากเพราะว่าเพนเน่มันก็เป็นอย่างไอ้รุ่นนี้ที่ซื้อมาที่ร้านเขาซื้อมาเชฟซื้อมา100 กรัมมันมี fat แค่ 0.5 หรือ 1 กรัมอ่ะมันคือเหมือน
ครับ
fast carb ไปนะ
ครับ
แล้วก็100 กรัมให้ carb 70โปรตีน13 กรัม
ครับ
แล้วกุ้งแน่นอนก็กุ้งเรารู้แล้วว่าเป็นโปรตีนที่ดูดซึมเร็ว
แคลมันต่ำด้วย
แล้ว ถูกต้องเขาต่ำมาก
แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นเรื่องแบบคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยก็ระวังหน่อยเพราะกุ้งอะคอเลสเตอรอลมันสูงถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมว่าสนใจพี่ตี๋
ครับ
เขาสามารถติดต่อหรือสั่งอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้าง
ตาม search ใน Google ได้เลยว่า Booster Bar BKK โทรไปที่
ครับ
Boost Fitness ก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เบอร์ร้านอาหาร
ครับ ก็คือเราสามารถ custom ได้เลยว่าอะไรยังไงแต่ผมบอกเลยนะที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูพวกนี้ที่เหมือนจะเป็นแบบ
ใช่ ครับผม อืม
clean แล้วดูไม่อร่อยนะลองสั่งไปทานดูแต่พวกนี้ใครที่แบบไม่ได้เป็นนักกีฬาจ๋าหรือว่าแบบช่วงที่กำลังเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่เงี้ยลองสั่งไปทานผมบอกเลยโคตรอร่อย
อืม อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
ราคาย่อมเยานะครับไม่ได้แพง
อร่อยมาก
จำไว้คุณผู้ชมการที่เราจะมีหุ่นดีอ่ะเราต้องทำตลอดชีวิตเราไม่ใช่ทำแค่แบบ 2-3 เดือนแล้วเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง ใส่ผู้ดูอะไรนี่สำคัญมากมันต้องยืนระยะให้ได้อย่างที่บอกมันต้องทำเป็นไลฟ์สไตล์เลยใช่
ครับ ที่สำคัญเลยนะการที่คุณยืนระยะยาวๆแล้วแบบมีหุ่นดีตลอดชีวิตนะคุณต้องมีความสุขกับมัน
ถูกต้อง
ซึ่งเดี๋ยวนี้โลกพัฒนาไปไกลแล้วก็เรื่องสารอาหารเรื่องอะไรพวกนี้ลองเปิดใจแล้วแบบว่าอ่าน nutrition ดูแล้วก็ลองมาทำดูหรือว่าถ้าใครขี้เกียจทำก็สั่งที่นี่เลยนะครับผมแนะนำเลยว่าดีแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการเล่นกล้ามหรือการจะมีหุ่นดีแล้วกินอาหารนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
อืม ต้อง
โอเคนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ฝากนิดนึงคือเล่นกล้ามเนี่ยมันคือเรื่องของที่ฝรั่งเขาบอก experiment
ครับ
มันคือเรื่องของการทดลองคือตราบใดถ้าเราไม่ทดลองตัวเองเราจะไม่รู้ฉะนั้นอย่างที่ไข่บอกเนี่ยคือเปิดใจนะครับแล้วก็ลองมันทุกวิธีเราจะได้รู้ว่าร่างกายเราอ่ะมีการตอบสนองกับอาหารหรือรูปแบบอาหารแบบไหนใช่แค่นี้
ครับ และคำนี้คมมากพี่เขาสอนผมนะ
อืม
ทุกอย่างในโลกนี้ถ้าคุณทำแล้วอ่ะ
อืม อืม
มันไม่พัฒนาเลยหรือว่ามันไม่โอเคอ่ะ
อืม
เปลี่ยนซะอย่าไปวนอยู่อย่างนั้น
ใช่
เหมือนที่อะไรนะไอน์สไตน์พูดนะ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดว่าคุณทำสิ่งซ้ำๆเดิมๆอ่ะแล้วคุณจะหวังให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลงมีแต่คนบ้าเท่านั้นนะที่นั่งทำอ่ะ
อันนี้ไอน์สไตน์พูดนะพูดจริงโอเคนะครับก็วันนี้
ตอน
ขอบคุณพี่ตี๋มากขอบคุณบูธฟิตเนสมากนะครับก็ยังไงติดตามกันชม
ครับ โอ้ย
EP หน้าใครที่คิดว่าคลิปมันดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
อืม แล้ว
ส่วนใครนะครับที่สนใจ train ส่วนบุคคลนะครับที่ยิม Private Studio Aloha นะครับหรือ train ออนไลน์กับผมนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ Line @alohabkk นะครับผมใครที่อยากเปลี่ยนบุคลิกภาพลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับย้ำนะครับส่วน train ออนไลน์เนี่ยคุณก็จะได้ความรู้ความเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราอ้วนขึ้นเนี่ยเราอยากลดไขมันเนี่ยเราต้องทำยังไงเราต้องกินยังไงเวลาเราไปปาร์ตี้เนี่ยเราต้องเลือกกินยังไงหรือออกกำลังกายยังไงถูกต้องเนี่ยจะมีอุปกรณ์ home gym ที่บ้านอะไรแบบเนี้ยผมจัดให้ได้หมดนะครับก็สนใจทักมาได้นะครับผม